こんにちはวันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ดนิจิวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าห้าห้า ชิซูโอกะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันนี้ลางาน เพราะว่าดูบรรยากาศห้องอ่านไม่เห็นนะคะ ปิดม่านฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือ ปิดประตูฝั่งขวามือ ไม่มีแสงแดดแล้ว แต่กล้องยังเห็นอยู่ เพราะว่าปวดตา มาก <laughs> อืม อาการก็เหมือนเหมือนมีอะไรมาทิ่มเมื่อคืนนี้ มันเจ็บจี๊ดๆ พอตื่นมามันรู้สึกเคืองๆ ก็เลยคิดว่าลาดีกว่า <laughs> ไม่ได้เกเรงานนะคะ ขอลาจริงๆ อืม ถ้าเกิดตาบอดมาเดี๋ยวเราจะไม่มีตาเอาไว้มองหารัก <laughs> เราลาดีกว่าเนาะ แล้วก็วันนี้ที่บ้านไปเที่ยวกันแล้วอ่ะ ที่จริงเขาจะไปเที่ยวพร้อมกับรับเรากลับไทยอ่ะ แต่เราโดนเลื่อนกลับไง เลยอดเที่ยว เป็นวัยรุ่นมันเศร้านะ ก็บ้านฝั่งนครพนม ฝั่งร้อยเอ็ด แล้วก็ฝั่งฉะเชิงเทรามารวมตัวกันคราวนี้ เพราะมันก่อนเปิดเทอมนี่ไง ก็เลยมารวมตัวกันได้ ก็ไปหัวหินกันแล้ว สองทุ่มนี้ที่บ้านฝั่งนครพนมจะเดินทาง เราทำอะไรอ่ะ เราต้องทำงาน <laughs> ใกล้จะกลับแล้ว อยากกลับไทยแล้วอะค่ะ อืม อยากกินเตี๋ยวดูดีอ่ะ คิดถึงเตี๋ยวดูดี แล้ว ทำงานโหดด้วยอ่ะ <laughs> เป็นแค่ลูกกระจอกเอง ทำงานโหดนี้ ก็เลยไม่ชิน <laughs> แล้วก็ชิน ก็เดี๋ยวมาบันทึกประจำวันแล้วคงไปนอนพักแล้ว เพราะว่าต้องเซฟตาไว้หน่อย ตอนนี้ไม่เหงาวารีมาก ตาไม่ดี ฝันดีทุกคนตอน เก้าโมงไทย สิบเอ็ดโมง ชิซูโอกะค่ะ